คนไปฟังสั่งสิเหรอ
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาแล้วฟอร์ดจะออกไงครับทุกคน น่ารัก
นางไม่ได้ยินเหรอ เหรอ
เดี๋ยวฟอร์ดขึ้นใหม่
เออ มันไม่ตื่น มันจะไม่ได้ยินเหรอทุกคน ไม่อยากจะตื่น ไม่อยากจะตื่น ก็มันไม่เร่งลำโพง เลิกลักละเลิกลักเลิกลักละ เลิกลัก ไม่ตื่น แพรรี่อย่าใจร้ายเดี๋ยวนางหายไปจะเหงา กูอยู่คนเดียวมาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะมึงต้องตื่นก่อน กูอยู่คนเดียวมาตั้งหลายเดือนแล้ว มึงก็ต้องตื่นก่อนมึงก็หลับลึก ชีวิตกูอยู่คนเดียวมาจนชินละ กูอยู่คนเดียวมาตั้งหลายเดือนแล้วกูไม่ใช่ว่าเพิ่งจะอยู่คนเดียว กูชินกับการอยู่คนเดียวละ ก็มันบอกว่าเดี๋ยวใครหายไปแล้วจะเหงา เดี๋ยวใครหายไปแล้วจะเหงา มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยตามข่าวบ้างป่ะเนี่ย ตามข่าวบ้างหรือเปล่าคะ ที่คุณพี่ก็ต้องตามข่าวบ้างนะคะ <laughs> ถ้าหมด3กล่องจะสั่งเพิ่ม ทุกคนใครอยากให้ PK มาโปร PK สั่งกาแฟก่อน ทุกคนขึ้นโปร PK ให้หน่อย <laughs> ทุกคนขึ้นโปร PK หน่อย แล้วใครอยากให้ PK สั่งกาแฟหน่อยโปร2กล่องเร็วๆ โปร PK สั่งกาแฟก่อน2กล่อง550จาก998เหลือ550โปร PK ชื่อว่าโปร PK โปร PK โปร PK เร็วขอหมุดหน่อยขอหมุดหน่อย ขอหมุดหน่อย ไปบอกนางค่ะว่าดิฉัน นางอันนี้มาแล้วนางกดคำเชิญมาแล้ว บอกขอโปร PK ก่อนเดี๋ยวปักก่อนเดี๋ยวปักก่อน ทุกคนไปบอก โอ้ยทำบาปมากเลย ทุกคนไปบอกนางสิ ไปบอกนางค่ะว่าให้ FC นางอ่ะมาอุดหนุนกาแฟดิฉันก่อนโปร PK ขอ10ออเดอร์สั่งตอนนี้เลย ไปบ้านเขียวตอนนี้ก่อนค่ะไม่งั้นไม่กดรับนะ ไม่งั้นไม่กดรับนะ ทุกคนขอโปร PK ก่อนเร็ว นางกดมาใหญ่เลยเนี่ย นางกดมาใหญ่เลย ทุกคนเร็ว ได้ยิน
เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
อะไรก็เปิดลำโพงดิกดเปิดลำโพงดิเปิด
ไม่ได้ยินครับ
เร่งเสียง เปิดลำโพง
ไม่ได้ยิน เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
กดปุ่มเปิดเสียงกดปุ่มเปิดเสียง
อ๋อโอเค
ว่าใช้ iPhone ยังไม่รู้จักว่าจะต้องเปิดเสียงปิดเสียงอะไร
โอ้ยไม่ได้ยินวะนี่อ่ะ
ไปใช้ซัมซุงนู่น
<laughs> ก็แบบมันดังไม่พอไง เมื่อกี้
ไม่กดอันนี้ค่ะไม่กดเร่งเสียงงงไม่ได้ยินเสียงไม่กดเร่งเสียง
อ๋อแล้วเจได้ยินฝนไหมเมื่อกี้
ทำไมจะไม่ได้ยินล่ะ
เอาเหรอ
คนอื่นเขาได้ยินกันหมดทุกคน
โอ้ ฝนก็อุตส่าห์แบบบอกรักแบบไม่พูดแบบเสียงออกมา
อ่ะ เดี๋ยวไปหวีผมก่อนผมกระเดิด
น่ารักอยู่แล้ว
ทุกคนคุยกับนางไปก่อนนะ
มาทุกคนเข้ามาเลย
ขึ้นจอทำไมเนี่ยขอขึ้นจอทำไม
ก็เหงาไงครับระหว่างรอข้าวไม่มีอะไรทำฝนก็อยากคุยกับ เรียกแฟนได้ยัง เอา ไม่ตอบด้วย
คุยไปก่อนคุยกับ FC ไปหน่อย
อะไรครับมีคนถามว่าอะไรเนี่ย ง้อเร็วๆค่ะฝนง้อแล้วเนี่ยฝนง้อตั้งนานแล้ว โปรแพรรี่มาบุรีรัมย์ครับทุเรียน100ถุงครับ F มาเลย แล้วก็กาแฟ100บ้านครับ <laughs> มาบุรีรัมย์ทันทีเลยเนี่ยระหว่างเขาไม่อยู่ครับคนที่อยู่บ้านฝั่งนั้นนะครับให้ย้ายมาฝั่งนี้ครับแล้วส่งของให้ผมเยอะๆโอเคไหม ปกรณ์อย่าเรียกเจ๊อุ๊ยให้ฟอร์ดเรียกเธอขอเถอะคำนี้ขอคำเดียวอะ ให้ฟอร์ดเถอะอภิสิทธิ์ให้ฟอร์ดเถอะนิดนึง ถือว่าฟอร์ดขอล่ะ นะ ได้ไหม ถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกยายถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกเจ๊ฟอร์ดจะเรียกยายแล้วนะ โอ้ยฟอร์ดขอเถอะเรียกนิดนึงอ่ะนิดนึง ขอเรียกเจ๊
<coughs>
น่ารักพี่แพ้น่ารักนะอ่ะพี่แพ้ก็ได้อ่ะ มันติดอ่ะ
อะไร ไม่ต้องหรอกทุกคนอย่าไปฝืนใจเขาผู้ชายเขาอยากเรียกอะไรก็เราให้เขาเรียกไป
เปล่าครับ เห็นไหมพี่แพรรี่เขายังไม่ว่าเลย
อย่าไปฝืนไม่เอาเลยอย่าไปฝืนใจครับผู้ชายเขาอยากเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกไปเถอะ
อ่ะที่รักงั้นอ่ะ
เราไม่อยากไปฝืนใจเขามันไม่ดี
ที่รักอ่ะไม่ฝืนนะไม่ฝืนที่รัก
ใช่ละอันนี้ยิ่งหนักเลยอันนี้คอนเทนต์ละ
เอาเต็ง
เตงเติงอะไรอ่ะ
อ้วง ได้ไหมบี
เอาจากใจค่ะ
บี
ดีเด้ออะไรอ่ะ
อยากเรียกพี่นี้ อยากให้เรียกพี่แต่ก็ได้เป็นได้แค่พี่น้องเหรอ
ก็เป็นพี่น้องก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
โอ้ย
เออนะทุกคนใช่ไหม
เป็นแค่พี่น้องเองเหรอ
เป็นพี่ก็เทรนให้ได้ช่วยเหลือได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วถ้าเป็นมากกว่าพี่ได้ไหม
เออ เป็นไรอ่ะเป็นแม่เหรอ
เป็นพ่ออย่างเงี้ย ทำไมไม่อยากเป็นแฟนนี้หรือว่ายังไง
ไม่รู้ไม่รู้ต้องมาถาม
ไม่เจ๊ก็ตอบมา เหินดูออก
เขินอะไรคนที่พิมพ์อาการหนัก มัน
เออ
เพียนจิ้นการมันจิกหมอนการมันอาการหนัก
เนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบจีบยากอ่ะ
คนดูอาการหนักมาก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะนะ
ใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะแบบกว่าจะแบบ
อืม
แต่ก่อนแบบเออเขาตามเราเดี๋ยวนี้เราตามเขายากแล้วนะ
อะไร อืมอืม
แต่มีคำหนึ่งที่เจ๊เคยพูดไว้ว่า ถ้าฉันสวยอย่ามาจีบฉันนะ
จะไม่เคยพูดหรอกมั่ว
เจ๊เคยพูดเดี๋ยวคำเนี้ยถ้าฉันสวยขึ้นมาอย่ามาจีบฉันนะ
ฉันพูดตอนไหนฉันจำไม่ได้ ฉันเคยพูดเหรอ
ตอนที่กำลังทำ ตอนที่กำลังทำอันนี้ใหม่
เหรอ ไม่ใช่อันนี้จมูกว่าจมูกแท้ค่ะ
ๆใช่ <laughs> ฟอร์ดสู้ๆนะ สู้อยู่แล้วฟอร์ดสู้สุดใจอยู่แล้ว เขาก็น่าจะรู้อยู่แหละว่าแบบเออฟอร์ดสู้อยู่เห็นเขาน่าจะเห็นความตั้งใจของฟอร์ดอยู่แหละมั้ง
อืม
อืม
โอ return ไปเลยจ้า
อะไรนะ
เปล่าอ่านข้อความ
อ่ะ <laughs> คิดว่าบอกฟอร์ด
อ่านข้อความค่ะ
อืมเหรอโอเคโอเคมีคนน้ำหยดลงหินทุกวันหินด่าทุกวัน
จ้ะ ไม่เคยด่าฉันเคยด่าอะไรนางอ่ะทุกคนฉันด่าเลยนะฉันไม่ได้ด่าอะไรเลย
ไม่ค่อยด่าแล้วช่วงเนี้ยน่ารักขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ฉันด่าเลยนาง ทุกคนขอ42คนค่ะส่งของขวัญก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยกัน
<laughs>
ขอ42คนค่ะขอกุหลาบคนละดอกได้ไหมอ่ะ
ทุกคนบอกว่าอยากให้ทั้งสองคนรักกันค่ะตอนนี้ก็รักกันอยู่นะคะไม่ได้เกลียดกันเลย
จะไม่เคยเกลียดเธอค่ะไม่มีความรู้สึกเกลียดเธอค่ะ
ฟอร์ดก็ไม่เกลียดเจนะ
เออ
อ่าโอ้ยฟอร์ดก็ไม่เกลียดเธอนะเขาก็ไม่เกลียดเธอนะ
จะไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดชังอะไรในตัวเธอค่ะจะไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องเกลียดเธอ
เขาเขา เขาก็ไม่เคยเกลียดเธอเลยนะแต่เธอเคยโพสต์ด่าเขาด้วยนะ
ไม่ได้โพสต์ด่าค่ะโพสต์ความจริงค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะแล้วทำไมไม่ถ้าคิดว่าสิ่งที่โพสต์ไม่ถูกก็โพสต์ตอบโต้สิ
เอาพูดเลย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 อะไรนะ
ก็โพสต์ตอบโต้สิทำไมไม่โพสต์ตอบโต้ล่ะถ้าคิดว่าสิ่งที่พี่โพสต์มันไม่ใช่เรื่องจริงก็โพสต์ตอบโต้ไปสิ
ฟอร์ดไม่กล้าหรอกฟอร์ดไม่กล้า
อ้าวกล้าทำไมคนเราความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงแหละฟอร์ดเป็นเด็กครับฟอร์ดไม่กล้าทำอะไรแบบนี้หรอก
โอ้ยเนาะ
มีคนบอกว่าอย่าพูดเรื่องเก่าๆโอเคได้เดี๋ยวพูดเรื่องใหม่ๆก็ได้ครับ ผมขอจะพูดเรื่องใหม่ เยอะๆเลย
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อน สั่งข้าวไว้ คิดถึงก็เลยมาขอไลฟ์ด้วย
กล้าเนาะ
น่าจะเป็นแบบ
กล้าเนาะ
อะไรวะ
คิดถึงเลยมาขอไลน์ด้วยนะกล้านะ
เอาข้าวก่อน
ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
เมื่อไหร่จะ14 กุมภามีคนถาม
โอ้ยอย่าไปพูดถึงอนาคตเลยทุกคนอีกนาน
เฮ้ยงั้นเราก็อยู่กับปัจจุบันก่อนเนาะ
ทุกคนก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่แล้ว
เออ
ในชีวิตเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน
และปัจจุบันนี้มีคนมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ไม่มี
ขอไปเอาข้าวก่อนนะครับ
ไปเอาข้าวไปเอาข้าว
อ่าได้
ทุกคนส่งของขวัญให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ ขอของขวัญหน่อยค่ะ ขอของขวัญหน่อยเร็วทุกคนช่วยกัน อยากได้มังกรเนี่ยอยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะทุกคน อยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะ อยากได้มังกรที่มันพ่นได้อ่ะ <coughs> มาดูเขางอกัน 30 กว่าแล้ว34แล้วแก่แล้ว
ครับอุ้ยเจ๊อายุเท่าไหร่แล้วนะ
34
อุ้ยหน้าเด็กมากเลย
กล้าเนาะ กล้าหน้าเด็กเนาะ
<laughs>
กล้าหน้าเด็กนะ
จริงเหรอเจ๊34จริงเหรอพอคิดว่าแบบพูด28 29แล้วเนี่ย
สี่แล้ว อืม
มีคนบอกว่าชอบน้องฟอร์ดเวอร์ชันนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะเนี่ยหนูอยากได้มังกรอ่ะ
เอาใหม่สิเจ๊เป่าใหม่สิ
ไม่เอาเธอทะลึ่ง พยายามทะลึ่งให้มันมากนะ
อุ้ย เอาผมไม่ได้ทะลึ่งแล้ว
เออ
หวานเจี๊ยบเลย
ชอบ 18 บวก
มีคนบอกว่าหวานเจี๊ยบเลย
อะไรหวานเจี๊ยบ
นิว สุดขี้อ้อนขนาดนี้พี่แพรรี่คงคิดถึง
อันนี้คนเม้นคิดเองแล้วแหละค่ะ
ไม่ครับอันนี้คอมเมนต์มาจริง
<laughs> ก็คนเม้นไงก็คนเม้นไง ขอบคุณนะคะพี่ทอน
ๆคนบอกว่าคำแก้วเขิน เบื่อมากๆเลยค่ะมีคนโอ้เขาบอกว่าเบื่อมากๆเลยค่ะเจ๊อันนี้มันหมายถึงอะไรครับ เขาเบื่อเราเหรอ
มันน่าจะเบื่อแม่มันแล้วมันก็เลยมาพิมพ์ในนี้
<laughs>
มันน่าจะเบื่อแม่มันอะมันก็เลยมาพิมพ์
เขาแบบ เขาแบบอาจจะเบื่อแบบอุ้ยเบื่อเขามีความรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วแบบเขายังไม่มีอะไรเงี้ย
น่าจะคิดว่า
อืม
มีความเป็นไปได้นะคะ
ใช่ไหมเจ๊ฟอก็ว่างั้นแหละ
มีความเป็นไป
เฮ้ย น่ารักเนาะ เห็นอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ก็มีความสุขตลอดอะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นแบบนี้ฟอร์ดยังแกล้งได้อยู่ไหมเนี่ย
แกล้งอะไร
แบบแกล้งยังแบบยังแย่ยังหยอดอะไรอย่างนี้ได้อยู่ไหมถ้าแบบ
พูดไม่เข้าใจเลยเรื่องง่ายๆที่แบบพูดมาหลายครั้งมากว่าไม่ได้เคยติดเลยว่าเขาอยู่ด้วยกันเล่นกันไม่ได้อะไรกันไม่ได้ไม่เคยว่าเลยแค่บอกว่าเวลาจะเอาแบบจะเอาสิ่งที่แกล้งที่หยอกไปลงโซเชียลก็ต้องแค่ระมัดระวังว่าบางอย่างอ่ะเราอยู่กันสองคนเรารู้ใช่ไหมเออคนเราเคยเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันอ่ะมันบางเรื่องมันเล่นหยอกกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราสองคนแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเอาไปให้คนอื่นเห็นหรือมองในโซเชียล
ไม่คือฟอร์ดไปเห็นคลิปเก่าๆแล้วแบบน่ารักมากฟอร์ดก็เลยแบบเฮ้ย น่ารักเนาะแต่ฟอร์ดก็ไม่กล้าแกล้งเจ๊แล้วฟอร์ดต้องแบบเบาๆลงแล้วแต่มันก็น่ารักอ่ะมันแบบดีอ่ะ
น่ารักมันไม่ใช่แปลว่าเท่ากับต้อง18บวกแต่น่ารักเท่ากับ 18บวกมันก็ไม่ใช่
แต่นะ มันไม่ มันไม่ใช่คลิป18นะเจ๊มันเป็นคลิปปกตินะครับ
ไม่ใช่ถ้าบางอันน่ะไม่บอกก็จะชอบมันจะไปสิบแนว18อย่างเดียว
มีคนพิมพ์มาบอกว่า I love you คือรักพี่แพรรี่เหรอหรือว่ารักใครครับ
ใช่ อ้าวช่องนั้นเขาก็ต้องพิมพ์บอกรักเธอสิช่องนั้นช่องเธอ
เฮ้ย
เขาบอกรักเธอหรือเปล่า
มีคนบอกว่าเบื่อมากๆเลยค่ะหิวกินปลา
อะไรอยู่กินปลาคืออะไร
เบื่อแบบน่าจะเซ็งอะไรเงี้ยอยากกินปลาอะไรเงี้ยเจ๊ยังมีอยู่ไหมครับ
ก็แล้วไปพิมพ์ช่องนั้นจะได้กินเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวฟอร์ด
ต้องมาช่องนี้
เดี๋ยวฟอร์ดสั่งมาเอ้ยเดี๋ยวฟอร์ดไปทำให้กินก็ได้อีกไม่นานหรอก เอ้ย
ทำเป็นเหรอมันไม่ได้ทำง่ายนะปลาอินทรีอะบอกก่อน
ไม่ครับเดี๋ยวฟอร์ดให้แม่อารมณ์ทำให้กิน
อืม
เดี๋ยวฟอร์ดให้แม่อารมณ์ทำให้กินครับ อืม
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะหรือว่ายังไง
ไปครับกลับมาแล้ว เจ๊จะ
อ๋อ
เอ้ยพี่แพรรี่จะให้ฟอร์ดอยู่โรงเรียนถึงดึกเลยเหรอ
เอาไม่รู้นี่ว่านึกว่าทำอะไรอยู่
นี
ทุกค่นขอ36คนค่ะขอบคุณค่ะ36คน
อุ้ยคูณ10เลยเหรอ ทุกคนฟอร์ดอยากชนะพี่แพรรี่อ่ะช่วยหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ ตายหาละ
แบบส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมครับอยากชนะพี่แพรรี่อะเพราะว่า
ทุกคนขอเอาไม่บรรลุเฉยเลยงง
เผื่อแบบฟอร์ดชนะในเกมนี้ปุ๊บฟอร์ดอาจจะชนะใจเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยากเลยถ้ายิ่งอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าให้ดิฉันแพ้ผู้ชายนะ
เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคนทุกคนต้องช่วยพลังสาว ขอพลังสาวช่วยหน่อย
แพ้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้
เออ <laughs> ร้องเพลงปลอบตัวเองเหรอ เห <laughs> รอ
นี่เคยอินไหมแบบเคยฟังเพลงเศร้าแล้วอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยไหมแล้วนั่งแบบนั่งซึมนั่ง
ไม่ค่อยอะค่ะ เป็นบางเพลงเป็นบางเพลง
เป็นบางเพลงนะครับ น้องขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะอุ้ย <laughs> อุ้ยแต้มคูณ6เลยเหรอครับน่ารักมากได้เยอะมากโอ้โห
แต้มฉันไม่ถูกไม่เห็นคูณเลย
จริงเหรอครับ
อืม
มันดูยังไงว่าคูณหรือไม่คูณเนี่ย
มันจะขึ้นไงคูณสามปกติมันจะคูณสาม
มีคนบอกว่าเรียก
มากสุดก็คูณสามมีเหรอคูณหกไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นนะ ยิ้มกรุ้มกลิ่ม อุ้ย มีแต่คนชมเจ๊เลย
แบบจะหมด
มีแต่คนชมพี่แพรรี่เลย
ทุกคนขอของขวัญด้วยนะคะ ขอมังกรหน่อยได้ไหมขอมังกรพ่นไฟหน่อย อยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะ
ดูไปยิ้มไป
ขอ ID เมื่อกี้ไลฟ์อยู่คนเดียวตั้งนานมึงก็ไม่มาขอ ID นะกุ๊กไก่นะ เวลา PK มันใส่ ID ไม่ได้มันใส่ ID ไม่ได้ค่ะ ทำอะไร
@pary999 ครับ
มันใส่ ID ไม่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
@pary999 ครับ
ฮะ
@pary999 ครับ
ทุกคนไปกดเลย ทุกคนไปกดเลยค่ะ
อะไรนะมีคนบอกว่าอะไรนะเมื่อคืนพี่แพรรี่อยากฟังเพลงนิดหน่อยขอร้องให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ไม่อยากฟังตอนนี้อยากฟังจากเมื่อคืนในต้นมันร้องมันดีดกีตาร์
อะไรนะ ใครนะ
ต้นมันดีดกีตาร์
ต้นไหน
เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ดีดกีตาร์
เออ ต้นไหนเจ๊
ไปเรื่อย
มีกิ๊กเหรอ
เด็กอุดร
วิมีแฟนแล้วเหรอ
ดีดกีตาร์ไปเรื่อยอย่าพูดไปเรื่อยฟอร์ด
เอาก็เจ๊พูดดูเจ๊พูดอ่ะ
ทำไม
แล้วฟอร์ดจะสู้ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเด็กใน TikTok มันก็หาคน PK ของมันไปเรื่อย
เอาแต่ฟอร์ดไม่ได้ PK ไปเรื่อยนะเนี่ย
แค่อยากได้คนดูอยากได้อะไรของมันมันก็แค่อยาก
ฟอร์ดไม่ได้
หาเพื่อนคุยอยากหาเพื่อนคุยอยากหาคนดู
PK ไปเรื่อยนะเนี่ยฟอร์ด PK แต่ฟอร์ดไม่ได้ PK ไปเรื่อยนะ
ไม่รู้อะ
เอาจริงก็พูดจริงมีแต่ PK กับพี่แพรรี่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวจะเชิญแม่จ้อขึ้นมาเดี๋ยวจะได้รู้แล้วแม่จ้อพูด
เฮ้ยเดี๋ยวแกด่าฟอร์ดอีก
เดี๋ยวให้แม่จ้อพูดแม่จ้อจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง
เดี๋ยวฟอร์ดจะไปกินข้าวแล้วนะงั้น
ไปกินข้าวสิไปเถอะ
ได้ไหมฟอร์ดไปกินข้าวได้ไหมครับ
โอเคไปเถอะไปเถอะ
ได้กินข้าวต่อฟอร์ดจะกินอย่างอื่นอะ
อะไร
กินขนมปัง เราไปกินขนมปังต่อ
โอเคหนูเรื่อง
ได้ครับบ๊ายบาย
แค่นี้นะ บ๊ายบาย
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 มาให้หายคิดถึงก็พอแล้ววันหนึ่งก็แบบได้คุยสักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืม
ได้แซวสักนิดหนึ่งได้อะไรสักนิดหนึ่งมันก็แบบหายเหงาละ
ไปกินข้าวเถอะค่ะ
โอเคครับเจอกันนะ
เออ อยากจะตื่น ไปไปไป ลงไป แม่จ้อมาตัดสิน <coughs> เขินอะไร ทุกคนเอาโปรขึ้นมาเร็ว ทุกคนเอาโปรขึ้นมาเร็ว ทุกคนเอาโปรขึ้นมาให้หน่อยค่ะทุกคนเอาโปรขึ้นมาให้หน่อย ไปสั่งกาแฟหน่อยเนี่ยดูตั้ง 6,000 คนเนี่ยไปขอกาแฟสักคนละกล่องได้ไหม ขอกาแฟสักคนละกล่องได้ไหมไหนๆก็เข้ามาดูแล้ว ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วขอกาแฟสักกล่องหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมขอหมุดหน่อย แม่จ้อไม่อยู่ไปงานมิสแกรนด์ ได้ไหมคะสั่งปลาสั่งกาแฟช่องทางเดียวกันเลย ทุกคนนี่ช่องทางนี้นะคะบ้านเขียว